สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เมียโหน่ง ชะชะช่าประกาศขายตึกขายกิจการลั่นไม่มีอะไรดีขึ้น เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีเสียงหัวเราะมอบให้แฟนคลับตลอดอย่างครอบครัวของตลกชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทยอย่างโหน่ง ชะชะช่ากับภรรยานก โดยที่ผ่านมานอกจากเราจะเห็นความตลกเฮฮาผ่านจอแก้วแล้ว ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่อินสตาแกรมด้วยล่าสุดคุณนกภรรยาโหน่งได้โพสต์ภาพตึกแถวพร้อมระบุข้อความว่าขายตึกนี้ค่ะสนใจโทรมานะคะ ต่อมาได้โพสต์อีกว่าขายกิจการร้านนี้และแคปชั่นไม่มีอะไรดีขึ้น ซึ่งการขายตึกขายกิจการแบบนี้เกิดอะไรขึ้น ก็ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกทีครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ